ในรายการสัปดาห์นี้งาน E3 ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการ Unreal Engine ห้า โชว์เทคโนโลยีใหม่ในงาน จี ดี ซี เครื่องดื่ม Monster Energy เนี่ยใช้กฎหมายบังคับนะครับให้หลายเกมเปลี่ยนชื่อ รวมไปถึงอัปเดตมากมายเกี่ยวกับเกม Resident Evil สวัสดีครับผม Lockon Starfish เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่า งาน E3 ประจำปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยประกาศยกเลิกอย่างเป็นทางการ หลังจากค่ายเกมใหญ่ๆเนี่ยทยอยประกาศไม่เข้าร่วมงาน คือมันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นงานแบบนี้อีกเลย แบบอารมณ์ที่มันจัดในสถานที่จริง คือสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับงานนี้นะครับ งาน E3 หรือชื่อเต็มๆคือ Electronic Entertainment Expo เป็นงานจัดแสดงเกมรายปีนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่จะมีค่ายเกมใหญ่จากทั่วโลกเนี่ยมาเปิดตัวเกมใหม่ แล้วก็โชว์โปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ ซึ่งก็จัดมาทุกปีนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า แต่เนื่องจากผลกระทบของไวรัสในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยทำให้งานย้ายไปจัดแบบออนไลน์ผ่านทาง live stream แทน ซึ่งก็จัดต่อกันมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง จน ReedPop ผู้จัดงานเนี่ยก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะกลับมาจัดงานตามปกติ แต่ก็เหมือนจะเจอปัญหาหลายอย่างเลย เช่นค่ายเกมใหญ่อย่าง Sony Microsoft ประกาศจะไม่เข้าร่วมงานนะครับ ตามมาด้วย Ubisoft ที่ประกาศจะไม่เข้าร่วมงานอีกค่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ซึ่งหลายคนก็เริ่มสงสัยนะครับว่าเฮ้ยงานปีนี้มันจะโล่งไปปะวะ จนในวันที่ สามสิบ มีนานะครับทาง ReedPop กับ Entertainment Software Association หรือ อี เอส เอ เนี่ยที่เป็นตัวแทนผู้จัดงานก็ออกมาประกาศบน Twitter ว่า จะยกเลิกการจัดงาน E3 ทั้งหมดภายในปีนี้ ซึ่งก็รวมถึงการจัดงานแบบออนไลน์ด้วย โดยปีแอร์หลุย ซี อี โอ ของ อี เอส เอ ได้ออกมาบอกว่า เราเริ่มต้นได้สวย คือเราได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงาน คนดังๆในวงการ สื่อต่างๆ รวมถึงแฟนเกมด้วย แต่สุดท้ายปัญหาที่เราเจอเนี่ยก็ส่งผลกระทบมากเกินไป ตอนแรกก็มี สองสาม บริษัทใหญ่รายงานเข้ามาว่าไม่สามารถพัฒนาเกมให้ทันกำหนดการเอามาโชว์ได้ เนื่องมาจากผลกระทบของไวรัส ส่วนอีกเหตุผลนึงคือหลายค่ายนะครับช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มตระหนักถึงงบประมาณที่ใช้ในการเข้าร่วมงานพวกนี้ แล้วก็เริ่มคิดหาวิธีอื่นอย่างการจัดงานในสถานที่จริง ผสมกับแบบ live stream เป็นช่วงๆ ที่อาจจะได้ผลดีกว่าและอาจจะประหยัดกว่าด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นความจริงตามนั้นครับ เพราะว่าเราก็เห็นค่ายอย่างเช่น Sony เนี่ยที่ประกาศไม่เข้าร่วมงาน E3 ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็เน้นจัดงาน State of Play ของตัวเองไปเรื่อยๆ ซึ่งเราก็เริ่มเห็นค่ายอื่นนะครับทำตามอย่างพวก Ubisoft Forward อี เอ Play Live Nintendo Direct แล้วก็อีกหลายงานพวกนี้ครับ คราวนี้มันหมายความว่าไงในอนาคตล่ะ คือผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นงาน E3 แบบจัดในสถานที่จริงอีกต่อไปแล้วอะเพราะว่าทุกค่ายเล็งเห็นนะครับว่าจัดงานของตัวเองแบบออนไลน์เนี่ยมันสะดวกกว่า ประหยัดกว่า แถมไม่ต้องรีบทำอะไรตามกำหนดการ แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าบูธในงานด้วย แต่ผมก็ยังหวังนะครับว่าปีหน้าจะมีการจัดงานในสถานที่จริงอยู่ มันเป็นเหมือนอีเวนต์ใหญ่ประจำปีนะครับ คล้ายๆกับพวกซูเปอร์โบว์หรือบอลโลกเลย จะให้ปี สองพันสิบเก้า เป็นปีสุดท้ายเนี่ยก็รู้สึกเสียดายยังไงอยู่ฮะ ไปกันที่ข่าวต่อไป Unreal Engine ห้า โชว์เทคโนโลยีใหม่ในงาน จี ดี ซี ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมวงการเกมไปเลย อันนี้จะว่าน่าสนใจเกินคาดนะครับ คือย้อนกลับไปช่วงเดือนมีนาเนี่ยค่าย Epic Games ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยอึ้งอีกแล้วครับ ด้วยการโชว์ Unreal Editor สำหรับเกม Fortnite ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกันนะครับ ที่ใช้สร้างเกมอย่าง Star Wars Jedi Fallen Order คือเครื่องมือนี้มันเป็นเวอร์ชันที่ล้ำสมัยกว่าของที่มีอยู่ ซึ่งปกติเนี่ยก็สามารถใช้ในการปรับปรุงแผนที่หรือว่าสร้างแผนที่ใหม่ แต่ในเวอร์ชันนี้จะสามารถทำได้เร็วขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และมีความหลากหลายที่มากขึ้น ระดับที่ว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเนี่ยก็ยังสามารถสร้างฉากต่างๆในเกมได้ โดยการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็คลิกแค่ไม่กี่ครั้ง ซึ่งเครื่องมือนี้อาจจะทำให้เกม Fortnite เนี่ยเป็นอมตะไปเลยก็ได้ ดูจาก gameplay ที่เอามาโชว์นะครับ คือแม่งทำได้หมดเลยใน Unreal Editor ตัวนี้ ที่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนทำของน่าสนใจออกมาแล้ว อย่าง Mario Kart จำลองแผนที่ในเกมอื่นอย่าง จี ที เอ Call of Duty และ Mario หกสิบสี่ เปลี่ยนเกมให้เป็นเกมแนวสยองขวัญบุคคลที่หนึ่ง แล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับ คือฟังผมพูดอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ผมแนะนำให้ลองไปดูตัวอย่างกันเองนะครับ อีกอันนึงที่ผมทึ่งก็คือการโชว์ตัวอย่าง Unreal Engine ห้าจุดสอง ที่แม่งเป็นเวอร์ชันที่สมจริงมากระดับ Photoreal อะ แถมยังใช้ เอ ไอ ในการช่วยสร้างฉากอัตโนมัติอย่างรวดเร็วด้วย แบบคือระดับนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องมือสร้างเกมแล้วนะครับ ผมว่าทำหนัง ซี จี ไอ ก็ยังสามารถทำได้ ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้คนกลุ่มใหม่เนี่ยสนใจในการทำเกมมากขึ้น นอกจากนี้ในงานก็ยังมีการโชว์ตัวอย่างเกมที่พัฒนาโดย Unreal Engine ห้า อย่าง Senua's Saga Hellblade สอง ที่เน้นไปที่การแสดงสีหน้าตัวละคร ซึ่งก็แปลงมาจากสีหน้าคนจริงนะครับได้อย่างแม่นยำ แล้วก็เกม Lord of the Fallen ที่ใช้ Unreal Engine ห้า อย่างเต็มที่ เรื่องแสงเงาแบบเรียลไทม์ texture ระยะใกล้คุณภาพสูง และการสลับฉากไปมาได้แบบทันที ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะมีอะไรให้เราทึ่งอีก ไปกันที่ข่าวต่อไป Sony ร้องเรียนรัฐบาลอังกฤษ เรื่องอนุญาตให้ Microsoft เนี่ยซื้อ Activision คราวนี้ก็เป็นอัปเดตของเรื่องที่ดำเนินมาสักพักแล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ตามข่าวเนี่ย ช่วงปีที่แล้วมีบริษัทขนาดใหญ่ประกาศเทคโอเวอร์ค่ายพัฒนาเกมหลายค่าย แต่ที่สะเทือนวงการที่สุดก็น่าจะเป็น Microsoft ที่ประกาศซื้อค่าย Activision Blizzard โดยมูลค่ามากกว่า สอง ล้านล้านบาท รวมถึงได้รับการจับตามองจากรัฐบาลทั่วโลกด้วย ว่ามันจะเข้าข่ายการทำการตลาดแบบผูกขาดไปหรือเปล่า ซึ่งช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลายประเทศก็อนุมัติการซื้อขายนี้แล้ว ล่าสุดก็จะเป็นรัฐบาลของประเทศอังกฤษนะครับที่อนุมัติสัญญานี้ แน่นอนว่า Sony ที่เป็นคู่แข่งโดยตรงเนี่ยออกมาต่อต้านเรื่องนี้อย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงปีที่แล้ว ซึ่งก็ไม่พอใจนะครับกับการตัดสินใจนี้ เนื่องมาจากกลัวว่า Call of Duty เนี่ยจะกลายเป็น Exclusive ของเครื่อง Xbox ไป ออกมาตอบโต้ด้วยการส่งเอกสาร อ้างว่าเรื่องที่ Microsoft เนี่ยยืนยันว่า Call of Duty จะลงเครื่อง PlayStation ไปอีกหลายปีก็เหอะ แต่ Microsoft อาจจะทำการวางยาเวอร์ชันของเครื่อง PlayStation เพื่อให้เวอร์ชันของ Xbox เนี่ยดูดีกว่า เรื่องนี้ผมก็มองเหมือนเดิมนะครับว่า Sony แม่งตลกดีว่ะ เพราะปกติแม่งเนี่ยแหละชอบทำการตลาดแบบประกาศว่าคอนโซลตัวเองเนี่ยมีคอนเทนต์ใหม่ก่อน ได้ทำ Exclusive Mode พิเศษใน Call of Duty จนแปะบนปกเยอะแบบนี้ครับ รวมถึง Sony เองเนี่ยก็โดนด่ากลับด้วยเหมือนกัน เรื่องที่แม่งทำสัญญาพิเศษกับ Square Enix เพื่อเป็นคอนโซล Exclusive คือมันเหมือนกับว่ามึงก็ใช้การตลาดแบบนี้มาตลอดอะแต่พอคู่แข่งจะทำแบบนี้บ้างแม่งกลายเป็นเรื่องผูกขาดทันที จากที่ผมดูนะครับ การอนุมัติให้ Microsoft ซื้อ Activision เนี่ยก็น่าจะดำเนินไปได้เรื่อยๆ เพราะว่ายังไม่เห็นรัฐบาลประเทศไหนเนี่ยออกมาปฏิเสธอย่างเป็นทางการเลย ไปกันที่ข่าวต่อไป ข่าวลือมีคนปล่อยตัวอย่างหลุดของเกม Persona ภาค สาม แบบรีเมคกับเกม Jet Set Radio ภาคใหม่ เรื่องนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวลือมาสักพักแล้วด้วย คือเมื่อวันที่ สี่ เมษายนเนี่ยก็มีคนโพสต์ footage ระหว่างการพัฒนาที่บอกว่าใช้เพื่อการนำเสนอภายในบริษัทเท่านั้น แต่ก็เพิ่งเป็นกระแสในโลกออนไลน์วันที่ เก้า เมษายน footage ตัวนี้ก็จะมีเกม Persona ภาค สาม ที่แบบเหมือนกับใช้สไตล์ใหม่ที่คล้ายๆกับภาค ห้า มายิ่งขึ้น ต่อด้วย Sonic Frontier ที่กราฟิกดูดีขึ้น แล้วก็จบด้วยเกมที่เหมือนกับ Jet Set Radio ภาคใหม่ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเกมคลาสสิกของ Sega สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจก็คือ ตอนนี้ทวีตเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับบน Twitter เนี่ยเริ่มทยอยโดนลบกันไปแล้ว ซึ่งก็มักจะเป็นสัญญาณนะครับว่าแม่งเป็นของจริง คือผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าเกม Persona ภาค สาม เนี่ยก็ได้รับความนิยมมากในหมู่แฟนๆ แถมยังได้แฟนคลับใหม่ช่วงไม่นานมานี้ด้วยจากการลงคอนโซลเครื่องอื่นอีก ส่วน Jet Set Radio เนี่ยก็มีคนขอมานานแล้ว ถ้ากลับมาช่วงนี้ก็น่าจะขายได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีข่าวลือเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า Crazy Taxi เนี่ยอาจจะกลับมาด้วย อันนี้ก็ต้องรออัปเดตอย่างเป็นทางการต่อไปครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปอันนี้เป็นดราม่าครับ เครื่องดื่ม Monster Energy ใช้กฎหมายลิขสิทธิ์บังคับให้หลายเกมเนี่ยเปลี่ยนชื่อ อันนี้ผมเห็นด้วยกับหลายคนนะครับ ว่ามันเป็นการใช้กฎหมายด้านเครื่องหมายการค้าที่ไม่เหมาะสม เอาง่ายๆคือเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีเกมหนึ่งชื่อว่า Dark Deception Monster and Mortal คือมันมีคำว่า Monster อยู่ในชื่อเกมไง ทำให้เครื่องดื่ม Monster Energy นะครับ บอกให้เปลี่ยนชื่อซะ เนื่องมาจากกลัวคนสับสนระหว่างเกมนี้กับเครื่องดื่ม คือหนึ่งเลยนะครับ Monster Energy แม่งต้องคิดว่าลูกค้าแม่งโง่มากอะที่จะสับสนสองอย่างนี้ สองคือชื่อเกมเนี่ยมันอยู่ในตอนท้ายด้วยซ้ำ มันไม่ได้ชื่อ Monster หรือ Monster Energy เฉยๆนะครับ คือบริษัทเนี้ยก็มีประวัติการทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วด้วย อย่างการฟ้องร้านอาหารเล็กๆ กับร้านเชื่อมโลหะนะครับ ที่ใช้โลโก้ตัว M คล้ายๆกัน คือโอเคสองเคสนี้ยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันมีความคล้ายอยู่บ้าง แต่ถ้าใครจำได้นะครับ มันมีเกมชื่อ Immortal Fenyx Rising ของ Ubisoft ที่เคยใช้ชื่อว่า God and Monster มาก่อนด้วย แต่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่าไม่อยากยุ่งกับลิขสิทธิ์คำว่า Monster เนี่ยแหละ เรื่องนี้ผมว่ามันเป็นการบังคับใช้แบบเครื่องหมายการค้าที่แบบเกินกว่าเหตุไปหน่อยนะ แบบมีคำว่า Monster มันก็คำศัพท์ทั่วไปอะจะยึดเป็นของตัวเองคนเดียวมันก็แปลกๆ คือกรณีถ้าโลโก้โดนก๊อปมาหรือว่าแบบใช้ฟอนต์คล้ายๆกันเนี่ย อันนี้ผมยังพอเข้าใจนะครับ แต่ชื่อใครมี Monster แล้วจะไปฟ้องเขาหมดเนี่ยผมว่าแม่งก็เวอร์ไปหน่อยวะ ไปต่อกันด้วยอัปเดตสั้นๆ เกม Elden Ring โชว์สถานะการตายของผู้เล่นอย่างเป็นทางการ ผมว่านี้หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับ คือตั้งแต่เกมออกมาเนี่ย มีผู้เล่นตายรวมกันมากกว่า เก้าพัน ล้านครั้ง ส่วนใหญ่มาจากการสู้บอสกับศัตรูทั่วไป รองลงมาก็จะเป็นพวกติดสถานะอย่าง Scarlet Rot ที่ใกล้เคียงกันก็คือตกจากที่สูง ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือโดนผู้เล่นอื่นบุกมาฆ่า แล้วก็ยังมีข้อมูลนะครับ ห้า อันดับบอสที่ผู้เล่นเนี่ยตายมากที่สุด อันดับหนึ่งคือมาเลเนียครับ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ เพราะผมเองเนี่ยก็ลองหลายสิบรอบเหมือนกัน แบบเปลี่ยนหลายเทคนิคถึงขั้น restat ตัวละครตัวเองเพื่อลองใช้ build อื่นกว่าจะชนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามาเลเนียเนี่ยน่าสนใจก็คือเธอเป็นบอสลับนะครับ ที่ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยต้องสู้ก็ได้ การที่ยังได้อันดับหนึ่งเนี่ยแสดงว่ามีผู้เล่นตายเฉลี่ยเยอะมาก ส่วนอันดับต่อมาก็จะเป็นมากิตกับทีเซนตินอลซึ่งก็ไม่แปลกมากครับ น่าจะเป็นความผิดพลาดหรือความไม่รู้ของคนที่เพิ่งเริ่มเข้าไปเล่นเกมใหม่ อันดับสี่คือลาดากอนก็เป็น end game boss อะจะยากก็ไม่แปลก ส่วนอันดับห้าคือ General Radahn ครับ ส่วนอันนี้คืออันดับเวทที่มีคนนิยมใช้มากที่สุดครับ ก่อนที่จะพูดถึงข่าวต่อไปเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบซื้อของออนไลน์ผ่านเว็บไซต์อย่าง Shopee หรือ Lazada อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องผมได้ง่ายๆนะครับ โดยการเข้าเว็บไซต์ผ่าน Affiliate Link ได้เลย แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ช่วยกันซื้อมังงะ Elden Ring ที่ผมเอาลิงก์มาแชร์ด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนสนใจเยอะขนาดนี้ ไปกันที่ข่าวต่อไป The Super Mario Bros. Movie ทำรายได้ทะลุ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์ เรื่องนี้ก็เป็นกระแสตั้งแต่ก่อนฉายวันแรกแล้วนะครับ เพราะว่ามีนักรีวิวหลายสำนักเนี่ยให้คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปรากฏว่าพอฉายจริงแล้วเนี่ยแฟนๆ กับคนดูทั่วไปเหมือนจะชอบหนังกัน ได้เรตติ้งสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์บนเว็บไซต์ Rotten Tomato ซึ่ง Mario ก็กลายเป็นหนังที่ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลย ทำลายสถิติหนังที่ทำรายได้ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม อย่าง Ant-Man Quantumania ไปแล้ว แล้วก็ยังขึ้นแท่นนะครับ เป็นหนังแอนิเมชันที่เปิดตัวได้ดีที่สุดอันดับ สอง ตลอดกาลด้วย แพ้อยู่แค่เรื่องเดียวคือ Frozen ภาค สอง ดูจากยอดขายแล้วก็น่าจะได้ทำภาคต่อแล้วครับ ประเด็นคือคนในวงการภาพยนตร์เนี่ยอาจจะเริ่มมองเห็นว่า เฮ้ย แม่งเป็นบ่อเงินบ่อทองอันต่อไปวันหนังจากเกมเนี่ย คือหลังจากซูเปอร์ฮีโร่เริ่มแผ่วนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นหนังจากเกมอีกเพียบเลย แล้วส่วนใหญ่ก็น่าจะทำเพื่อเงินล้วนๆนะ เราก็มาต่อกันด้วยอัปเดตหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับเกม Resident Evil โฟร์ กับซีรีส์ Resident Evil เริ่มด้วย Resident Evil โฟร์ Remake เนี่ยเปิดตัวได้แรงมาก ทำยอดขายทะลุ สาม ล้านชุดภายใน สอง วันแรก แล้วตอนนี้ก็ทำยอดขายทะลุ สี่ ล้านชุดไปแล้วภายใน สอง สัปดาห์แรกเท่านั้น ซึ่งก็กลายเป็นเกมที่เปิดตัวได้ดีที่สุดอันดับ สอง ของซีรีส์ แพ้อยู่แค่ภาค หก ครับ ที่ขายได้ราวๆ สี่จุดห้า ล้านชุดภายในวันเดียวเท่านั้น ผมเองก็เล่นจบไปแล้วนะครับ โดยรวมผมคิดว่า Resident Evil Remake ภาคเนี้ยทำออกมาได้ดีมาก ถึงจะมีหลายส่วนที่โดนตัดออกจากเกมต้นฉบับก็เหอะ แต่ก็มีคอนเทนต์โดยรวมนะครับมากพอจนไม่รู้สึกผิดหวังแบบเกมภาคสามอะ แล้วในวันที่ เจ็ด เมษายนเนี่ยเกมก็ปล่อย ดี แอล ซี ฟรีอันแรก คือโหมด Mercenary ที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยกำจัดศัตรูในแผนที่แบบทำคะแนนแข่งกับเวลา ซึ่งผมก็ชอบโหมด Mercenary ภาคนี้มากสุดแล้วครับ เพราะว่า gameplay ภาคนี้มันเหมาะมากๆเลย แต่ก็มีดราม่าเหมือนกันครับ คือนอกจาก ดี แอล ซี เนี่ย Capcom ยังแอบยัดเอา Microtransaction ระบบจ่ายเงิน Pay to Win ในเกมเนี่ยเข้ามาด้วย เป็นตั๋วทองนะครับในการอัปเกรดปืนพิเศษ ที่สามารถใช้งานได้ในโหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งก็จะทำให้เกมโหมด Professional เนี่ยง่ายขึ้นมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ เลยทำให้หลายคนเนี่ยไม่พอใจนะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เหมือนกัน แน่นอนครับว่าในเมื่อเกมประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็มีกลุ่มคนที่ไม่พอใจเหมือนกัน หรือมีปัญหากับตัวเกมด้วย ซึ่งผมเองเนี่ยก็มีสองสามข้อเหมือนกัน แต่คนบางกลุ่มพวกนี้นะครับมันก็บ้าเกินนะ คือมันมีคนที่ไม่พอใจกับเสียงพากย์ตัวละครใหม่เนี่ยไปทำการก่อกวนไปจนถึงขู่ฆ่านักพากย์เสียงบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งคนที่โดนหนักที่สุดก็คือลิลลี่เกาหรือคนพากย์เสียงเอดาคนใหม่นั่นเอง จนเธอต้องปิด account หนีไปชั่วคราวนะครับ ก่อนจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง คืองี้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งอะที่เล่นจบปุ๊บ สามารถบอกได้ทันทีเลยว่า ผมไม่ค่อยชอบเสียงพากย์ใหม่ของเอดากับเคาเซอร์ คือไม่ใช่แค่อันเก่ามันทำได้ดีกว่า แต่อันใหม่แม่งแบบโคตรแห้งอะแบบเหมือนไม่เต็มใจอ่านสคริปต์ยิ่งกว่าผมไม่เต็มใจทำวิดีโอเกี่ยวกับ Resident Evil Netflix อีก
See you later.
See you later.
แต่คือเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่ความผิดของนักพากย์นะครับ คือการที่จะมาทำอาชีพนี้ได้อะคุณต้องมีความสามารถในการแบบออกเสียงตัวละครหลากหลายแบบพอสมควรแหละ ถ้าจะโทษใครเนี่ยผมว่าน่าจะโทษ voice director ดีกว่า คือถ้า director อยากได้เสียงแห้งๆแบบนี้นักพากย์ก็ต้องทำตามครับ แต่ไอ้การที่คุณไม่ชอบเสียงนักแสดงแล้วไปรบกวนเขาในโลกจริงเนี่ยผมว่าแม่งเป็นพฤติกรรมที่ toxic เกินไปอะ แล้วมึงต้องว่างขนาดไหนว่าถึงจะมีเวลามาทำอะไรแบบเนี้ย อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับซีรีส์ Resident Evil คือภาค Dead Island หนัง ซี จี ไอ ภาคใหม่เนี่ยปล่อยตัวอย่างเต็มๆอันแรกแล้ว คือคนส่วนใหญ่ก็น่าจะเห็นด้วยนะครับว่าแม่งรวมตัวละครกันระดับแบบ Avenger แล้วบางภาคนี้ มีทั้งคริส ลีออน จิล รีเบคก้า แล้วก็รวมถึงแคลร์ด้วย ผมไม่ได้เห็นการ crossover ตัวละครหลักเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เกมภาคหกแล้วครับ คือสะใจแฟนๆแน่นอนอะ แต่ผมก็เริ่มกลัวอย่างหนึ่งก็คือพอตัวละครมันเยอะเนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะมีหลายสายนะครับจนมันอาจจะไม่มีจุดโฟกัสที่ชัดเจนแล้วก็อาจจะออกมาเละเทะแบบเกมภาคหกได้เหมือนกัน ในตัวอย่างนี้เราก็จะได้เห็นมาเรียที่เป็นตัวร้ายจากภาคเวเนต้า แล้วก็ฉลามซอมบี้กับลิกเกอร์พันธุ์ใหม่ แล้วทุกคนเนี่ยก็กระโดดหลบครีบหรือหนวดอะไรสักอย่าง ซึ่งก็น่าจะเป็นบอสของภาคนี้นะครับ ประเด็นคือผมเห็นวินึงเนี่ยเหมือนจิลจะถือ railgun ขนาดใหญ่เหมือนในเกมภาคสามด้วย ก็จัดว่าน่าลุ้นดีครับ โดย Resident Evil Dead Island คาดว่าจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์เดือนกรกฎาคมนี้ครับ แต่ประเทศไทยก็อาจจะช้ากว่าญี่ปุ่นสักพัก มันกลับมาแล้วครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fuck Konami News รายการที่ผมขโมยชื่อมาใช้ แต่ว่ามีคนชอบกันมากจนไม่ได้เปลี่ยน ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมจะได้กลับมาทำรายการนี้อีก หลังจากบริษัทมันเหมือนจะเปลี่ยนไปในทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นมา แล้วก็กลับมาทำเกมแบบที่แฟนๆชอบนะครับ ว่าแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับโคนามิล่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นวันทั่วๆไปในสำนักงานครับ คือมันมีข่าวมาจากเว็บไซต์ LiveDoor นะครับของญี่ปุ่น ว่ามีพนักงานอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยทุบหัวเจ้านายจากด้านหลังด้วยถังดับเพลิง เฮ้ย คือแบบถ้าจะนำเสนอคอนเซปต์ของ Metal Gear ภาคใหม่เนี่ย ไม่ต้องนำเสนอสมจริงขนาดนี้ก็ได้มั้ง แหล่งข่าวก็มีบอกไว้นะครับว่าเจ้านายเนี่ยใช้อำนาจกดดัน จนส่งผลให้พนักงานคนนี้หยิบเอาถังดับเพลิงขึ้นมา แล้วก็ฟาดเข้าไปจากด้านหลังครับ แต่ว่าบอสดันไม่ตายสงสัย เอช พี มีหลายหลอด พนักงานคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเลยโทรแจ้งตำรวจ โดยพนักงานวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับก็สารภาพกับตำรวจว่า ผมโดนกลั่นแกล้งในที่ทำงาน และผมตั้งใจทุบเขาเพื่อหวังฆ่าเลย เขาก็ยังบอกต่อนะครับว่าเคยไปขอความช่วยเหลือกับ เอช อาร์ ให้ช่วยเรื่องนี้ แต่ก็โดนบอกปัดไปว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอก ก็นี่แหละครับวันทั่วๆไปในโคนามิครับ คือจนกว่าซีรีส์ Silent Hill กับ Castlevania จะคืนชีพอย่างเต็มตัวเนี่ย ผมก็ยังจะพูดเหมือนเดิมนะครับว่า fuck Konami แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับข่าวที่น่าสนใจประจำสัปดาห์หรือไม่ก็เดือนนี้ ตอนต้นเดือนผมก็ทำวิดีโอล้อเลียนซีรีส์ Resident Evil ของ Netflix ไว้นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถแวะไปดูได้ หรือถ้าใครสนใจข่าวของเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ก็สามารถคลิกดูได้จากสองวิดีโอนี้เลย
Listen to the beat the D J playing is something. Oh, I just make you call me and I fall it so deeply. So maybe if I get a little closer tonight.